สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAKORNDAN Channel นะฮะ ผมใจมากที่ท่านเข้ามาชมดีคลิปนี้ของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ เรามาออกงานคู่นะครับ สองคันนะฮะกับ M8540 กับ M7504 นะครับ อันนี้ผานก็จะเป็นของแค่เฮงลีนะฮะ ก็ ผาน5ครับ อันนี้ปกติก็จะเป็นผาน6นะอันนี้แปลง เป็นผาน5ใบ26ครับ อันนี้จะเป็น M75 ฮะ body ก็ค่อนข้างสูงนะครับตัวนี้ สูงเยอะกว่าเลยนะครับเพราะนั้น คันหน้าก็จะเป็น M85 นะครับ นี่อยู่หน้างานฮะเดี๋ยว เราจะ มา ดูการทำงานกันแล้วกันนะครับ ส่วนตัวนี้ระบบเกียร์เดียวค่อย ตอนไถนะครับ ค่อยจะ รีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น M85 ครับ อันนี้ก็จะเป็นพาน6เดิมๆนะครับไคเฮงดี ใบ26นะฮะ นะฮะอันนี้ก็จะ M75 นะครับ ระบบเกียร์ก็มาพรีวิว ก่อนออกงานก็แล้วกันนะครับ ระบบเกียร์ก็จะมี6เกียร์เดินหน้า 6เกียร์ถอยหลังแล้วก็บวก high low นะครับ ก็จะเป็น12นะครับ ตัวนี้ก็จะมี drive control อันนี้ก็จะเป็น ด้านหน้าครับ ส่วนนี้เป็นโรตารี่นะฮะก็ยังเป็น manual อยู่นะครับ ของ M75 เนาะ ส่วนฟังก์ชันด้านหน้านะครับ ก็จะนะครับ แต่อยู่นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น shuttle นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะฮะอันนี้ไม่ได้หยุดรถนะครับ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็น 4 wheel นะครับ ด้านนี้ ก็ body ก็ค่อนข้างที่จะ ทันสมัย นะครับกองก็จะเป็นกองแห้ง นะฮะ ก็ดีหน่อยครับ สูงดี ส่วน M85 ก็จะ มีกองอยู่ด้านหน้าก็จะ บังระดับสายตานิดนึงนะครับ เสียงอันนี้ก็ไม่มีเทอร์โบนะครับ เครื่องน่าจะเป็นเครื่องเดียวกันนะฮะ กับ M85 แต่ว่าไม่มีเทอร์โบนะครับ เสียงค่อนข้างลั่นนะ มาดูนะครับว่ารอบเครื่องได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้เดินเบาก็จะเป็น ประมาณ800 700ครับ 2,700นะครับ เดิมๆนะครับจากโรงงานก็จะประมาณ 2,700 รอบ ประมาณนี้ฮะ นี่ก็ยกหางนะครับ มาเดี๋ยวลองไปลุยกันนะครับว่า จะใช้เกียร์ไหนนะครับ ความเร็วยังไงนะครับ ไปฮะ นะครับก็จะ ออกตัวเป็นเกียร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวพักก่อนเนาะ เกียร์หนึ่ง อันนี้ก็เดินหน้าไป เดินหน้านะครับ เกียร์หนึ่งรอบ 1,000 ก็ประมาณนี้ครับ คิดว่างานไถน่าจะเป็นเกียร์หนึ่งนี่แหละฮะ อันนี้งานไถผมก็เพิ่งจะลองเป็นครั้งแรกนะครับ ของ M75 เนาะ ส่วน M85 เป็นเกียร์หนึ่งเช่นกันครับ M8540 เป็นที่ที่เราจะไถนะครับแต่ว่ายัง มี พืช นะครับมันสำปะหลังอยู่นะครับก็ยังไถไม่ได้เนาะ อันนี้เรามา เลาะดูนะครับ ว่าตรงไหนที่ไถได้ ก็จะไถนะครับตรงไหนไถไม่ได้ก็จะยังไม่ไถเนาะ เสียงอย่างลั่นนะครับ นี่น่าจะเป็นมัน ปลูกแล้วไม่เกิดนะฮะ อันนี้น้ำหนักจะเยอะนะครับกันลมนะครับสองคันก็จะ อยู่คนละโซนนะครับ เสียงดวงครับเผื่อคันไหนลมก็จะ ได้ดึงกันนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์หนึ่งครับกระต่ายหนึ่ง ก็จะประมาณนี้ฮะ อันนี้เป็นไทยตัดเลยนะครับ ตัดล่อง ให้ได้ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราไปดู M75 ก่อนนะฮะ รอบหน้าอยู่เกือบ 2,000 นะครับเพราะว่า ดินค่อนข้างที่จะหล่มเนาะ เกียร์2นี่ไถไม่ได้ครับ ปกติถ้าดินโล่งๆเนี่ย M75 ไถเกียร์2ได้เลยนะฮะ นะฮะ เสียงอย่างลั่นเลยนะครับ อันนี้ตั้งฐานก็จะชิดขวาหน่อยครับเพราะว่า จะได้ไถ ง่ายๆครับ ถ้าเกียร์1 ต่อ 1นะผมว่า75ก็แรงเรือๆนะครับเพราะว่าระบบเกียร์เขาน่าจะทำมาดี ทดรอบได้ดีนะครับ เดี๋ยวเรามา รองานนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับ อันนี้เดือนตุลา ปลายเดือน กันยาแล้วนะครับเนี่ย ก็ยัง ผลดีครับปีนี้ นะครับ รอบนี้ครับดูฮะ เสียงอย่างลั่นนะครับ ไม่มีโบนะครับคันนี้ 75เบือนตายไปครับ แต่ว่าแรงเหลือๆโอ้เสียงอย่างลั่นนะครับ หนวกหูเลยนะครับคันนี้ถ้าขับทั้งวันเนี่ย เอาเรื่องฮะ ลมดีครับ เดินไม่ทันนะครับ เดินยากครับ เพราะว่า เป็นตมเนาะ ชมด้านหลังกันแล้วกัน เป๋ไปเรื่อยฮะ <laughs> อันนี้ก็น่า